ราชาเตสุ สุปัตตัง นะครับตรงนี้ ตอนที่ พระราชาเนี่ยเสด็จ ขึ้นรถ บี เอ็ม สุปัตตะ ทีนี้ไอการแปลตรงเตสุตัวนี้นะ สังเกตดูนะเขาแปลว่ายังไง เขาแปลว่าอะไรครับ
ราชา ราชา เสด็จขึ้นสู่ม้า สุปัตตะ
เตสุนะตรงนี้มีอะไรแปลกเข้ามา อ่าเตสุนะครับ เตสุโยกมาอัตเสสุ แล้วแปลว่า นี่ครับเนี่ยไอตัวที่แปลกปลอมเข้ามา คือคำว่า หนานะครับ คำแปลกปลอมตัวนี้คือคำว่าหนา เขาเรียกว่า แปลถอนครับ และการแปลถอนนี่ถือว่า <coughs> เป็นการแปลที่ยากนะฮะ แต่ก่อนที่จะมาอธิบายตัวนี้ นะ แปลถอนมันสามารถแปลถอนได้ทุกวิภัตติ นะ สามารถ แปลถอน ได้ทุกวิภัตตินะ ตัว ถูกถอน ตัวถูกถอนนะครับโดยมากเป็น สัตตมีวิภัตติ โดยมากเลยนะครับ คือวิภัตติอื่นอาจจะพอมีอยู่บ้างแต่ว่าสัตตมีเนี่ยมันตายตัว เป็นสัตตมีวิภัตติแล้วนะครับตัวถูกถอน ตัวถอน เรายังไม่รู้จักแต่ไอ้นั้นอันไหนถูกถอนอันไหนตัวถอนตัวถอนเนี่ยเป็น ทุติยาวิภัตตินะครับ เอ่อขออภัย เป็นได้ทุกวิภัตติ นี่ครับ ทีนี้มาดูด้านการแปลบ้าง การแปล <coughs> การแปลถอน คือมันจะมีคำว่า หนา ไม่มีศัพท์ แต่มีคำว่าหนา แต่ถ้าแปลไปเจอบางที่นะบางที่มันก็ แปลว่าหนาได้แต่ว่าเราดูจากบริบท ของสามความหมายนี้ว่าสามารถแปลถอนได้ทุกวิภัตติตัวแปลตัวแปลถอนนั้นจะ ตัวถอนนั้นจะเป็นสัตตมีตัว ตัวถูกถอนจะเป็นสัตตมีแล้วก็ตัวถอนเป็นได้ทุกวิภัตติ อธิบายตรงนี้เรายังไม่เข้าใจหรอกครับ นะครับยังไม่เข้าใจทีนี้ดูตัวอย่างเลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะต้องเข้าใจในเรื่องของการแปลถอนโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจว่า จะแปลได้มากจะแปลได้น้อยแต่ให้เข้าใจว่ารู้จักวิธีแปลถอนไม่ใช่วิธีในหนังสือ แต่เป็นวิธีในสมอง อย่าไปเอาไอ้ตัวความจำในหนังสือหรือว่าความง่ายในหนังสือเนี่ยมาแปล ถ้าแปลอย่างนั้นเราก็จะไม่เข้าใจเรื่องการแปลถอน นะครับนั้นเรื่องการแปลถอนเนี่ย ถ้า ว่ากันตามความหมาย นะครับว่ากันตามความหมาย ก็คือ มันถอนจากคนกลุ่มใหญ่ นะ ถอนไปถอนจากคนกลุ่มใหญ่นะครับแล้วก็ไปหาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆนั่นหมายความว่าคนกลุ่มใหญ่ในวงกลมสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีอยู่สิบคนก็ถอนออกมาหนึ่งคนเรียกว่าการถอนและระหว่างการเดินทางของการถอนอย่างนี้ เรียกเวลาแปลให้ลงท้ายด้วยคำว่า หนา นะครับ คือมันจะเอากลุ่มกลุ่มจำนวนมากก่อนทำไมต้องวงกลมเล็กวงกลมใหญ่ที่เป็นวงกลมใหญ่เพราะต้องการให้มันเป็นพหุวจนะที่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ถอนออกในกลุ่มนี้ มาคนหนึ่งสองคนสามคนกลุ่มหนึ่งสองกลุ่มสามกลุ่มแค่นั้นนะครับจะไม่เยอะ นั้นเมื่อมาเทียบกับภาษาบาลีคำว่ากลุ่มใหญ่ตัวนี้ มันอาจจะหมายถึงนะครับหมายถึงเตสุนะครับตรงประเด็นตรงนี้ ถ้าสมมติว่าบุคคลเนี่ยเอาชเนสุก็ได้อ่าชเนสุ ถ้าอย่างนี้เราแปลได้ครับ อ่าอย่างนี้เราแปลได้คือเราเห็นศัพท์เนี่ยเราแปลได้แต่วิธีการแปลนั้น เขาเรียกว่าเป็นการแปลควบ แปลควบหมดเลยฮะ ต่างจากในหนังสือฟังให้ดีนะ ซึ่งในหนังสือผมไม่อยากให้แปลตามหนังสือนะครับมัน มันง่ายก็จริงอยู่แต่ไม่เข้าใจ ง่ายนะในหนังสือแปลง่ายไม่ผิดด้วย แต่มันจะไม่เข้าใจ ฉะนั้นฟังนะ ใน ชนทั้งหลายเนี่ยถ้าแปลคือในชนทั้งหลายเตสุเหล่านั้นเอโกชโนอันว่าชนคนหนึ่ง อย่างนี้ มันแปล ง่ายในหนังสือเขาก็จะแปลอยู่เนี่ยครับ ในชน ทั้งหลาย เหล่านั้นตัวสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยคำว่าหนา แล้วก็อันว่าชน คนหนึ่ง อันนี้ตัวอย่างหนึ่งละ ตัวอย่างที่สอง นะครับเตสุเหมือนกันแต่เป็นสัตเตสุสัตเตสุแปลว่าสัตว์นะ หัตถีอ่านว่าช้าง เวลาแปลแปลยังไงครับในใช่ไหมฮะในอะไรครับ ในสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นหนา อ่านว่า ช้าง อ่า ทีนี้เตสุ ลองดูอีกครับเตสุภิกขุสุ เตสุภิกขุสุ สารีปุตโต ใน ภิกษุทั้งหลาย เหล่านั้นหนาอันว่า อ้าว สามตัวอย่าง คิดว่าพอแปลได้เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาคำแปลมันไว้ละจะทิ้งตัดทิ้งคำแปลโอ้ไม่ได้ตัดไม่ได้ นะครับเราแปลได้ทีนี้ไอ้ตรงที่แปลหนาเนี่ยมันออกมาจากไหน มันออกมาจากการถอนและสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจในภาษาบาลีคือ ไม่ว่าจะเป็นเตสุหรือตัฏฐะที่เป็นลักษณะการแปลถอนในตรงนี้นะครับเนี่ย มัน ไม่มีศัพท์บาลี เมื่อไม่มีทำยังไง เราก็ต้อง ขึ้นมา ไอ้มันยากไอ้ตรงขึ้นมานี่แหละ พอนี้เรามาทราบขอบข่ายของมันว่าไอ้ตัวถอนเนี่ยมันจะต้องเป็น เป็นอะไรครับเป็น สัตตมีวิภัตติ เราก็สังเกตเอาแบบเนี้ยค่อยๆสังเกตไป นะครับค่อยๆ ค่อยๆสังเกตไป ทีนี้ ที่ผมบอกว่าผมไม่ให้แปลอย่างนี้นะเพราะในหนังสือเนี่ยแปลอย่างนี้ ถูกไหมก็ถูกนะครับ แต่ว่า เวลาเราขึ้นประโยคสามเนี่ยมันลำบาก ไม่เข้าใจเรื่องการแปลถอนเลย แล้วลองคิดว่าแล้วผมจะให้แปลยังไง ท่านดูมายากลชุดนี้นะฮะ ดูนะครับ ผมจะให้ท่านแปลแบบนี้เนี่ยดูมายากลชุดนี้ เห็นเห็นหรือยังครับ อันว่ามันถูกโยกย้ายไปไว้ ข้างหน้าสุด เมื่อมันถูกโยกย้ายแล้วชนคนหนึ่งมันยังจะมีอันว่าอีกไหม ไม่มี นี่มายากลนะ นะครับดูให้ดีนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาอันว่าเนี่ย ก็มาใส่ตรงนี้ อันว่าอันว่า แทนที่เราจะแปลว่าอันว่าชนคนหนึ่งไม่แปล ต้องไปหาตัว ถูกถอนก่อน นะไปหาตัวถูกถอนก่อนอันว่า เนี่ยอันว่ามันออกมาจากตัวนี้ เสร็จแล้วไม่แปลนี่ฮะในชนทั้งหลายเตสุเหล่านั้นหนา เอโกชโนชนคนหนึ่ง ลองสังเกตดูว่าหนามันอยู่ตำแหน่งเดิมแต่ ตัวที่มันหายไปคืออะไรครับคือ อันว่านี่ครับ ตัวเนี้ย ดังนั้นไอ้ศัพท์ตรงนี้นะให้จำไว้ว่ามัน ข้างหน้าชนคนหนึ่งเนี่ย มันเป็นได้ทุกวิภัตติเลยครับ อธิบายต่อไม่ไหวละ คือมันอาจจะเป็นเนี่ยที่ผมบอกว่า เป็นได้ทุกวิภัตติเนี่ย มันอาจจะเป็นสัตตมีทุติยาตติยาจตุถีปัญจมีฉัตถีสัตตมีก็เอาลงมาตรงนี้ตามวิภัตติของมัน นะซึ่งมันก็เป็นได้หลายวิภัตติทีนี้เราลองมาดูว่า สัตตมีเนี่ยเราเห็นแล้ว อันว่าขีดนะครับในชนทั้งหลายเหล่านั้นหนาขีด เหตุที่ต้องมีหนาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการถอน ไปเริ่มง่วงแล้ว พอเข้าใจไหมฮะเนี่ยอธิบายเนี่ย หรือว่ายังยังแวบๆคือท่านดูเรื่องของการการฉีกศัพท์ตรงนี้นะ แล้วมันก็จะแปลเหมือนกันทั้งหมดเลย ฟ้าไปก่อนแล้วถึงว่าสิ เมื่อกี้ก่อนเรียนยังเจ้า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  เนี่ยครับ พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคำว่าหนาเนี่ยเราดึงเอาวิภัตตัวที่มันถอนเอามาไว้ข้างหน้า แล้วค่อยแปลใน อย่างนี้เวลาแปล ดังนั้นเวลาแปลก็นิมนต์นะฮะสังเกตหน่อยสังเกตหน่อยว่าเออตัวไหนแปลว่านี่ทำไมแปลว่านี้ไม่ใช่หลับหูหลับตาเขียนอย่างเดียวหนาก็หนาตาม ผิดไหมไม่ผิดหรอกครับแต่ว่า มันจะไม่เข้าใจเอาครับ